ปลาช่อนอเมซอน ยักษ์ใหญ่แห่งสายน้ำ ในส่วนลึกของแม่น้ำอเมซอนอันกว้างใหญ่ มีสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมาแหวกว่ายอยู่ใต้ผืนน้ำ นั่นคือปลาช่อนอเมซอน หรือที่รู้จักกันในชื่ออะราไพม่า หนึ่งในปลาน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในโลก ด้วยความยาวที่สามารถทะลุ สาม เมตร และน้ำหนักกว่า สองร้อย กิโลกรัม อะราไพม่าดูราวกับปลาโบราณที่หลงเหลือมาจากยุคก่อนประวัติศาสตร์ ผิวหนังของพวกมันปกคลุมโดยเกล็ดขนาดใหญ่และแข็งแกร่งคล้ายเกราะ ซึ่งช่วยป้องกันอันตรายจากนักล่าอย่างปลาปิรันย่าได้เป็นอย่างดี สิ่งที่น่าทึ่งเกี่ยวกับปลาชนิดนี้ คือความสามารถในการหายใจด้วยอากาศ พวกมันมีอวัยวะพิเศษคล้ายปอดทำให้ต้องขึ้นมาฮุบอากาศบนผิวน้ำเป็นระยะระยะ ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งในสภาพแวดล้อมที่ออกซิเจนในน้ำมีน้อย โดยเฉพาะในช่วงฤดูแล้ง อะราไพม่าเป็นนักล่าผู้หิวโหย พวกมันกินปลา สัตว์น้ำขนาดเล็ก รวมถึงสัตว์บกที่อยู่ริมน้ำเช่น นก หรือลิง ด้วยการกระโดดขึ้นงับเหยื่ออย่างรวดเร็วและทรงพลัง น่าเสียดายที่ปลาช่อนอเมซอนกำลังเผชิญกับภัยคุกคามจากการล่ามากเกินไป และการสูญเสียถิ่นที่อยู่ทำให้จำนวนของพวกมันในธรรมชาติลดลงอย่างน่าเป็นห่วง ปัจจุบันมีการพยายามอนุรักษ์และเพาะเลี้ยงปลาชนิดนี้เพื่อป้องกันไม่ให้ยักษ์ใหญ่แห่งอเมซอนต้องหายไปจากโลก ปลาช่อนอเมซอนคือสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่และความหลากหลายของชีวิตในป่าฝนอเมซอน เป็นเครื่องเตือนใจถึงความสำคัญของการรักษาระบบนิเวศอันอุดมสมบูรณ์นี้ไว้